สบายเลย สบายไหม สบายไหมคะ สบายไหม สบายหรือเปล่า สบายหรือเปล่า โอ้ยสบายมากเลย โอ้ยสบายมากเลยนะ ฮะ สบายมากเลยนะ สบายมากเลยนะ นอนพุงกลางเลยนะ ฮะ สบายไหม สบายไหมคะ สบายไหมคะ สบายมากไหม มาก โอ้ ทำไมน่ารักจังเลย โอ้ยทำไมน่ารักจัง โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยคะ ฮะ ไหนคะ น่ารักมากไหม มาก โอ้ย โอ้ย น่ารักมากนะ สบายไหมคะ โอ้ย สบายมากเลย โอ้ยสบายมากเลยค่ะ สบายมากเลยค่ะ เอ้ยนอนอยู่สระน้ำสบายมากเลยค่ะนะ โอ้ยตื่นมาล้างหน้าแล้วโอ้ย โอ้ย เออ เอ้ยคนเก่ง ซูเซ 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 โอ้น่ารักมากเลย น่ารักไหม น่ารักไหมคะ โอเค ไปไหม ไม่ไปเดี๋ยวนอนนี่เหรอคะ ไปไหม ไปไหมคะ ไปไหม เออไม่ไปเหรอ เออเฝ้าเลยค่ะเส เฝ้าเลยค่ะเส ท้องฟ้าวันนี้ไม่มีเมฆเลยจ้า ทุกคน อาหารเย็นวันนี้จ้า ทุกคนต้มยำหัวปลาแซลมอนนะจ้าทุกคนนี่จ้า เชฟทำไว้นะจ้า เชฟทำไว้ให้ทานนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่จ้า ที่ฉันขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนข้าว วันนี้ทานข้าวนิดนึงกับไข่ดาวแล้วก็มีน้ำพริกคลุกแบบนี้นะทุกคนมีกระถินด้วยมีผักบุ้งนี่จ้ะทุกคนจ้าเมเมนูที่กินกับผักก็คือข้าวคลุกน้ำพริกนะถ้าทุกคนจ้านี่จ้าโอ้โหช้อนของดิฉัน นี่ทุกคนเหยาะน้ำปลาพริกป่นที่คั่วเองนะโอ้โหหอมหอมนะทุกคนจ๋าแล้วดิฉันก็กินไข่นี่ ซื้อไข่วันนี้มา กินไข่วันนี้ ทั้งหมด ตอนนี้สามใบนะทุกคนเป็นไข่ใบไม่ค่อยใหญ่ อืม อร่อยมาก อืม กินไข่ โอ้โห เผ็ด เผ็ดซีดซาดทุกคน อืมอืม ผักบุ้ง ผักบุ้งต้นอ่อน เอาไปดาดน้ำมันทุกคนขานี่ กินแบบนี้เราคือได้กินผักด้วยนะทุกคนจ๋า ต้องกินผักทุกวันมื้อเย็นนะคะ ข้าวก็หนึ่งทัพพีนะคะ ทุกคน เมนูไดเอทของเรา อืม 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 ผัก ผัก ขออนุญาตใช้มือทุกคนเพราะว่ามันตักลำบากไม่ได้เอาส้อมออกมา อืม อืม อร่อยมากเลย อืม อืม ทุกคน ต้มปลาเรา ต้มยำ ต้มยำหัวปลาจ้ะทุกคนจ๋าจ้ะทุกคนซื้อมาหนึ่งแพ็คนะ เท่านี้ก็อิ่มนะคะทุกคนจ๋านี่แค่นี้อาหารวันนี้นะ นี่ค่ะอาหารเย็นทานนิดหน่อยค่ะ ทุกคนนี่คือได้ทานข้าวทานผักทานไข่ด้วยนี่ค่ะ ทุกคนจ๋าโอเค ขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะทุกคนเป็นเมนูไดเอทนะคะ ทุกคน เราไม่อดแต่เราเลือกทานแบบนี้จ้ะทุกคนจ๋าไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนขอตัวไป นี่ชิมต้มยำก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าบีบมะนาวลงไปนี่แซ่บเลย อืมแซ่บมากเลยทุกคน อืม อืมรสชาติดีมากใส่ใบกะเพราด้วยจ้ะโอเคจ้าบ๊ายบายจ้า